สิ่งที่คนประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้มีนะครับ นั่นก็คือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ได้มีทักษะอะไรมาตั้งแต่เกิด แต่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีเพื่อที่จะประสบความสำเร็จก็คือความสม่ำเสมอในการเรียนรู้ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ถูกไหม และคุณก็ลองลงมือทำ แล้วมันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมา เพราะมันคือการวิ่งมาราธอนครับ มันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น เพราะฉะนั้นความผิดพลาดมีแน่ๆ และหลังจากผิดพลาดคุณทำยังไงต่อครับ คุณก็จำเป็นต้องแก้ไขข้อบกพร่องของคุณนะครับ ค่อยๆปิดอุดรอยรั่วข้อบกพร่องของคุณไปเรื่อยๆ และคุณก็ลองใหม่ไปเรื่อยๆ ทำวนไปเรื่อยๆครับ ทำวนไปเรื่อยๆ และคุณจะมี skill ที่มากขึ้น คุณมีประสบการณ์ที่มากขึ้น คุณจะเก่งขึ้น และคุณจะค่อยๆพัฒนา และคุณจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกอย่างที่ผ่านมามันคือประสบการณ์ ความล้มเหลวที่ผ่านมา มันไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จนะครับ แต่มันคือองค์ประกอบส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทำไปเถอะครับ ผิดพลาดไปเถอะครับ และคุณก็เรียนรู้แก้ไขไปเรื่อยๆ นะ และสุดท้ายปลายทางคุณจะทำได้และสำเร็จนะครับ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ